เริ่มต้นก็คือ ความอึดอัดใจนะครับพอได้เก็บสะสมมาเยอะมาก เป็น 20-30 ปีนะครับ ก็เป็นพระท้องถิ่นของเราก็ได้มาจาก คน ขุดก็มี นะครับส่วนใหญ่เขาจะรู้จักกันหมด แล้วก็นี้พอได้มา ก็มีการประกวดแล้วครับเริ่มมีการประกวดกันเนาะ อันนี้ก็เอาเข้าไปประกวด พอประกวดปุ๊บ เอาเข้าส่ง ตีไม่แท้ ตี ไม่ถึง ครั้งแรกก็ไม่กล้าพูดอะไรครับตอนท้ายก็ เข้าไปอีก ส่งอยู่ตลอดก็ไม่แท้ไม่ถึงตอนท้ายก็เริ่มกล้าพูดว่า ช่วยบอกหน่อยว่าไม่แท้ไม่แท้อย่างไร ไม่ถึงไม่ถึงอย่างไรเขาก็พูดได้เน้นย้ำว่าไม่แท้ ไม่ถึง
แต่ไม่ได้บอกว่าไม่เพราะไม่ได้บอกเรียกว่าเหตุผล
ครับไม่บอก ก็มีอยู่สองประโยค
แล้วเขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านไหน
ก็เขาก็ทีมใหญ่เขาอยู่ ครับบางทีก็ใส่ตลับนะครับใส่ตลับ เราใส่ตลับมานะ ใช่ไหมฮะเขามาเปิดปุ๊บ
ดูตาเปล่าเลย
พลิก ครับพลิก วาง ยกมาพลิก วาง ไม่แท้
ยังดีไม่ใส่หนังสติ๊กและยิงผ่านแล้ว
<laughs> ไม่แท้ ไม่แท้อย่างไรบอกผมสักนิดเนาะ ไม่ถึงไม่ถึงอย่างไรมันผิดพิมพ์หรือว่าผิดเนื้ออะไร จุดตรงนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าทำไม คนโบราณโบราณเขาเก็บเขาไว้ แล้ว เราก็รู้ประวัติมาหมด พอเจอตรงนี้มันรู้สึกอึดอัดใจ แล้วพวกกันอะ พวกกันนี่หัวอ่อนหัวเบาว่างั้นเถอะ ก็ ทิ้งเลย ขว้างทิ้งก็มี
อืม
แล้วก็กลนด่า บรรพบุรุษอะ
ที่เก็บสะสมให้มา
ครับเก็บไว้ทำไมเก็บให้กูไว้ทำไม เกทั้งนั้นเปล่านะ ทั้งที่ ตอนนี้ก็ยังมีรอดอยู่ ตอนนั้นก็ยังไม่มีนะครับคำแก้ตัวของคนพวกนี้ ตอนนั้น คนหัวอ่อนก็ทำลายทิ้งอ่ะหรือขายไปถูกๆเท่อๆหรือให้เพื่อนฝูงไปเลย ตอนท้ายเขาจะมีคำแก้ว่าที่ไม่แท้ไม่ถึง บรรพบุรุษเก็บเขาไว้น่ะอย่าคิดว่าจะแท้ทั้งหมด อาจจะถูกเปลี่ยนตั้งแต่สมัยนั้นไปแล้ว
ก็ว่า
ครับมีคนพ่อหรือลูกอะไรไปเอาเปลี่ยนลงมา นี่ตรงนี้เอ๊ะผมก็คิดว่าสมัยนั้นไม่มีใครอยาก เพราะไม่มีค่าไม่มีราคาเท่าไหร่
ครับ
นะครับพระที่มีค่ามีราคาตอนท้าย จน มีความนิยมขึ้นมา คราวนี้ก็รู้สึกอึดอัดใจ วัตถุประสงค์แรกนั่นน่ะตอนนั้นก็คือว่า เขาทำไมทำลายพุทธศิลป์ ซึ่ง บรรพบุรุษได้สร้างกันเข้าไว้ทำลายกันง่ายๆเอง ก็เกิดความเสียดายครับ เกิดความเสียดายที่ว่าพุทธศิลป์เราถูกทำลายไปโดยคนแค่ คนสองคน คือโต๊ะนั้นน่ะ
คือนอกจากคำว่าทำลายนะฮะผมว่ามันบิดเบือนอีกด้วย
บิดเบือนด้วย ก็เริ่มเข้าหาหนังสือ เข้าหาหนังสือก็ซื้อเริ่มซื้อละ ก็ดูตามหนังสือ ก็เอ๊ะ ก็แท้อยู่เฉพาะในหนังสือ ที่เรามีอยู่ในครอบครองก็ไม่มีเหมือน คราวนี้เราก็มาเอะใจว่าในครอบครองของเราเนี่ยอย่างบางเล่มเนี่ย มีเป็นสิบภาพเลยที่เขาลงนะ เฉพาะพระชินราชใบเสมาเนี่ย พระนางพญาเนี่ย
อืม
ถ้าจะลงองค์ไหนที่ว่าแท้จริงๆ ก็จะมีทุกเล่ม องค์นั้นน่ะแต่ส่วนใหญ่ พระองค์อื่นๆมาจากไหนก็ไม่รู้ล่ะ เราก็มานั่งดูของจริงมานั่งส่องตาม ก็ไม่เห็นมีเหมือนของเราซึ่งเราเป็นคนถิ่นนะครับ เราได้มา จริงๆแต่ถ้าผิดเพี้ยนจากหนังสือ ไม่ใช่ คราวนี้มัน มีเซียนอยู่คนนึงครับอยู่ที่พิจิตร ก็ลูกศิษย์พาไปหา หลวงพ่อเงิน ช่วงนั้นฮะ โอ้โหเขาเข้าร้านเขาหนังสือหลวงพ่อเงินเต็มหมดเลย ที่เขาทำขาย ผมก็เข้าไปดูอ๋อชินตาคุ้นตาเลย อีเล่มนั้นก็มีเล่มนี้ก็มีแล้วบอกอ๋อเล่นพระตามหนังสือใช่ไหมบอกใช่อาจารย์ เพราะถ้าเล่นไม่เหมือนหนังสือขายไม่ได้ <laughs> เขาจึงเล่นตามหนังสือเขาพูดอย่างนั้นคราวนี้เราก็มาเอ๊ะอย่างนี้ก็คงจะไม่ได้แล้วเนาะ ก็คงจะมาเริ่มกันใหม่แล้วมั้งยึดกันไม่ได้แล้วหนังสือเพราะว่ามันผิดแผกแตกต่างกันไป ครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นที่มาสร้างเป็นหอศิลป์ตรงนี้ ก็ ไม้นี่ปลูกมาตั้งแต่อายุ30 ปีฮะ
ไม่สักใช่ไหม
ครับปลูกเองเลย แล้วก็ มาสร้างบ้านอยู่ทางนี้ ก็ลงต้นหมากรากไม้ไว้แต่เรามีนิดแนวคิดอยู่แล้วแต่ไม่บอกแม่บ้าน ว่าจะสร้างอย่างไงจะทำอย่างไงแล้วเงินตอนนั้นก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ก็เลยคิดอยู่ในใจว่า จะต้องต่อสู้เพื่อปกป้อง พุทธศิลป์ของเราโบราณวัตถุของเราให้ได้ เพราะเราเป็นคนพิษณุโลก แล้วเขามาจากจังหวัดไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มาตีเก่งตีเก้ของเราไปหมด ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นที่มาสร้างหอศิลป์ชินราชตรงนี้ครับ
ครับหอศิลป์นี่ดูแล้วก็ มองครับ ก็ขนาด อุโบสถหรือวิหารย่อม
<laughs> ครับโบสถ์หรือวิหารทางวัดก็
เล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้ครับสมัยนี้เล็กกว่านี้นะ
เล็กฮะโบสถ์แบบประหยัดนี่ไม่ว่าถ้าเป็นก็
ครับ 24 ต้นครับนะ
โบสถ์สมัยก่อนนะฮะ
ครับโบสถ์สมัยก่อน
เสาเฉพาะเสาก็24 ต้น
24 ต้นครับ
ทานโทษนะฮะอาจารย์
ครับ
อันเนี้ยถ้าเกิดรวมมูลค่า การก่อสร้างเนี่ย
ครับ ถ้ารวมทั้งไม้ด้วยนะ ประมาณ4.5 ล้านถึง5 ล้านเขามาตีให้ครับ เขามาตีให้เลย แต่ผมไม้ของเราเอง ครับปลูกเองตัดเองก็ได้ย่อมเยาหน่อยประมาณ3 ล้านตก3.5 ล้านแล้วครับ
อันเนี้ยตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงสังเกตยังไงครับผม
อ๋อ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดินทองอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่บ้านกกไม้แดงนะครับหมู่5
สมมุติว่าเอาตั้งต้นจากพิษณุโลกนะวัดใหญ่วัดพระพุทธชินราชนะฮะมายังไงครับอาจารย์
ครับ ครับ ก็ออกจากวัดใหญ่ก็ มาทาง ป้ายวัดใหญ่เลยนะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายที่สะพานนเรศวร นะครับเลี้ยวซ้ายที่หน้าป้ายวัดหลวงพ่อ แล้วก็ตรงมาเลยครับมาถึงอำเภอวังทองประมาณ17 กิโล พอมาถึงอำเภอวังทองก็จะมีโรงพักวังทอง จะเจอสามแยกไฟแดง ถ้าตรงไป ทางด้านตะวันออกก็จะไปอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์หรือขึ้นเขาค้อครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาก็จะมาทางสักเหล็กตากฟ้านครสวรรค์ สาย11นะครับสาย11นะครับเป็น4เลน4เลนเลยออกจากนั่นมาก็ประมาณ8กิโลเมตรตอนนี้ขึ้นป้ายแล้วครับ จะเห็นป้ายหอศิลป์ชินราชใหญ่ที่หน้าหอศิลป์เลยครับ
ครับ ถ้ามาจากแยกที่ทางจะมาสักเหล็กก็อยู่ซ้ายมือ
ครับ อยู่ซ้ายมือมาเลยครับ
สังเกตว่าจะมีก่อนถึงก็จะมีป้ายโรงเรียนใช่ไหมฮะ
ป้ายบ้านกกไม้แดง
อ่า
และป้ายเขตชุมชนลดความเร็ว ก็ปลดเกียร์ว่างได้เลย
เตรียมเลย
และหน้าบ้านก็จะมีป้ายเขตโรงเรียนลดความเร็วอยู่หน้าป้ายเลยครับเลี้ยวเข้ามาได้
แต่ว่า เดี๋ยวนี้สมัยเทคโนโลยี GPS มันทันสมัย
ครับครับใช่เขาข
แชร์ location
อ location เดี๋ยวก็จะทำครับ
แชร์โล
ครับประมาณ
ครับอาจารย์
ครับ
ในหอศิลป์ชินราชแห่งนี้นะครับ
ครับ
ได้จัดแสดง พระเครื่อง
ครับ
นะฮะในตระกูลต่างๆเช่นใดบ้างครับผม
อันดับแรกเลยก็คือความตั้งใจ ก็จะมีสองอย่างเท่านั้นฮะ คือพระกุวัดใหญ่ พระกุวัดนางพญา พระกุวัด ราชบูรณะตอนแรกตั้งใจอย่างนั้น คือผมไม่อยากจะ เยอะ เราเจาะจงเลย ตอนแรกใบเสมาเลยที่เริ่มศึกษานะครับเริ่มศึกษาจริงๆ คือใบเสมาคราวนี้พระอาจารย์ท่านก็ เคยไปดูพระให้กับกำนันที่ทางอยุธยาอยู่ นะครับ ผมก็เข้าไปหาท่าน ท่านก็สอนเรื่องใบเสมาแล้วแกก็ให้ผมศึกษาพระนางพญาไปด้วย ก็เลยได้ไปสองอย่าง นะครับได้สองอย่างเลย ก็เลย ศึกษามุ่งมั่นเอาเฉพาะทาง แต่ว่าอย่างเบญจมัคคีทางเนื้อชิ้นเงินเนี่ย ผมก็จะดูเฉพาะใบเสมาอย่างเดียวแต่ถามว่าอีก4องค์อะ เนื้อเงินเหมือนกัน ดูเก่าได้แต่ผมจะไม่ยึด ว่าเป็นตำหนิเป็นพระของเขาเราไม่เอา แล้วตอนท้ายก็มามีพวกเข้ามา เสริมกันเอาหลวงพ่อเงินอีก ด้วยความอยากได้ของเราด้วย อยากจะมีหลวงพ่อเงิน
ศรัทธาหลวงพ่อเงินอยู่แล้ว
ขับในครอบครองเนาะ ก็เลยไปเสาะหา10 กว่าปี แล้วตอนท้ายก็ พวกอีกลูกศิษย์ลูกหาอยากรู้พระสุมกอ ก็เลยมาอีก ก็เลยจัดเป็นโซนนะครับใบเสมานางพญา ซุ้มกอหลวงพ่อเงินตอนท้ายก็ พระอาจารย์สุรเดช วัดประตูรีนะครับก็ขอ ให้จัดนิทรรศการด้วยเป็นพระรอดลำพูนพระตระกูลลำพูน ก็ ไหนๆก็มาแล้ว
ของแถม
ของแถม <laughs> ได้ศึกษาได้เห็นของจริงกันด้วยครับก็มามอบให้ อยู่แล้วก็ วัดอะไรที่เชียงใหม่ก็เนี่ยอยู่ในตู้เนี่ยครับตอนนี้ท่านก็ให้มา จัดนิทรรศการไปเลยเพราะไหนๆเป็นหอศิลป์ไปแล้วมาทีก็ได้ศึกษาหลายอย่างกันไปเลย
เก็บค่าผ่านประตูเข้าชมไหมครับ
ไม่ครับไม่เลย มา แวะ ชมได้
วันเวลา
ผม ก็
เปิดวันไหนปิดเวลาเปิดเวลาปิดวันไหนบ้างครับ
ไม่มีครับไม่มีกำหนด ก็เป็นของเอกชนนะเนาะของส่วนตัว เข้ามาได้ตลอดแต่ก็โทรมาก่อนเดี๋ยวจะลงวันที่15ครับ จะลงเป็นกิจจลักษณะเลยแล้วบังเอิญเมื่อวานนี้ก็มีด็อกเตอร์เขาเข้ามา ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกก็กำลังคุยกันอยู่นะครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วย
ครับครับของจังหวัดพิษณุโลกเลยเมื่อวานครับ
นะฮะ ถ้าผู้ที่จะมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะโทรศัพท์ติดต่อ สอบถามหมายเลขอะไรบ้างครับอาจารย์
0896223426 นะครับ 0896223426
ครับทางรายการจะขึ้นเอาไว้ด้านล่างนี้ให้ท่านผู้ชมนะที่สนใจหอ
ครับ มีไลน์มีเฟซอยู่ในนั้นนะครับสมัครเข้ามาเลย
มีไลน์
แล้วก็นัดเลยตอนนี้ก็โดยตรงนี้แล้วครับเข้ามาครับ
กันเอง
ครับ
นะครับเราก็ได้ทราบประวัติความเป็นมาของหอศิลป์ชินราชใน episode 2นี่นะครับเดี๋ยวตอนต่อไปเข้าประเด็นหลักเลยนะครับพระชินราชใบเสมานะครับ ขอบคุณครับอาจารย์
ครับ ครับสวัสดีครับ